เหมือนปลากระดีเลยเนาะ เฮ้ยข้างหน้าเป็นอะไรน่ะ
อ๋อนี่เองที่เขาอยู่
ปลดปลดปล่อยปลดปล่อยมันเก็บกดมานานแล้ว
ผมจำได้แล้วคนเสื้อผมสีทองนี่ผมเห็นแล้ว ไอ้ที่ไปก่ออยู่ท้ายรถสองแถวแล้วลูกสาวอยู่ใช่ไหม
ใช่
นี่แหละผมเห็นประจำเลยไปไปหาดบางแสนเนี่ย
เลดี้สปาร์ต้า
เอาแล้วไว้ ไว้ห่วงสวยนะ ห่วงมันไว้ก่อนว่างั้น
ทุกคนไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ เอาสนุกสนานครับเอาสนุกสนานเออเต็มที่ เต็มที่ไปเลย
อ่า
ตอนนี้ผมผมไม่สนใจแล้วมันละ
นะครับ โดนมียิงกันด้วยโอ้
นี่นี่ นี่
ย ระวังนะลูกระวังไอ้สองพวงข้างระหว่างนั้นมันจะ มันจะฟัดจุกเราเองเฮ้ยเฮ้ยไอ้หมา ดูดูโอ้โหเอวสโตกดูเอวสโตกแล้ว นะครับ เห็นแล้วนึกถึงถั่วดำ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยา เฮ้ย
โอ้ แต่เวลาเต้นแล้วผิวเวลาเรียนไม่ผิวเลยนะ
นี่ดู
เออ
ดูพี่แนนนี่ครับพี่แนน พี่ขาเชอ
ไอ้ไอ้แนนบอกโอ้โหงานนี้หนูปลดปล่อยเลยค่ะ
เอาเลยลูกแนน ครู
น้ำหนักจะได้ลด
ครูเชียร์แนนอยู่ลูก ครู เอฟ ซี พี่แนน อ่า เจ ดี เจ ดี เจ ดี อ๋อไม่ใช่ดีเจนะโอ้ยตอนนี้เป็น เจ ดี อ่ะเนี่ย นะครับยังมีครับที่มีต่อ เออ
อ่ามีต่อเองโอ้โหสามสีวันนี้ใช้เวลาสักห้าชั่วโมงดีไหม
ครับ จัดไปเลย เฮ้ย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  นะครับ มา นี่นะครับ โดนปัดแป้งทาหน้านะครับ โอ้ นะ
กล้องมันแฮงอยู่ ใครนะ กล้องแฮงอยู่ แฮงอยู่
อ่าเหมือนกันเลย เพลงนี้ชอบจัง
สแกนสแกนเอาเด็กสแกน
มีเลี้ยวด้วย แต่แต่เมื่อกี้ของจอยถ่ายได้เพลง
ใครอยากขี่ต้องขี่ผ่านด่านโดยไม่โดนตำรวจโบกนะครับ ให้น้องอัดของเราซ้อนท้ายไปด้วยนะครับ
ได้ได้ได้ของแม่อ้อยป่ะ ได้เพลง
ตำรวจจาบอกผ่านผ่าน
ไม่จับอย่างนี้ไม่จับ
ไม่จับ
แล้วของพ่อแล้วสิไม่ทันปะ
โอ้โหหัวเราะแบบเจ็บจัง เฮ้ย
คืนนี้ไปนอนระเบิดนะตื่นขึ้นมาเต้น
พรุ่งนี้สติหนูจะทำงานเชื่อเขาไม่ได้
ห้ามเต้นในวัด
ถ้าเพลงมันมาก็ไม่รับประกันนะพ่อ
ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆลุกขึ้นมาเต้นเลยโอ้โห
นี่ผมว่าที่วัดไม่รู้เขามีงานลิเกหรือเปล่าไม่ใช่เจอไอ้พวกนี้ไปอยู่หน้าร้านลิเกนะ
สืบไปสืบมาหายหมดไปอยู่นะ
เดี๋ยว จะเรียกใช้งานไปไปไหนหมดโอ้โน่นอยู่หน้าลิเกรถ
เออใช้ได้เลยอ่ะ
ไปเฮ้ยเอ้าพี่แนน เอฟ ซี เจ้าเจ้าโอ้ยเสีย
<laughs>
เพลงไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเดี๋ยวสเต็ปมาเนี่ย โอ้โห นี่เป็นเรื่องเรียนผมจะภาคภูมิใจในตัวเขาอย่างสุด
วันวันมันไม่ได้ดูหนังสือเราไปฝึกท่านี้กัน
มาเป็นปี
เขาบอกหนังสือไม่เป็นไรค่ะครู
หนังสือมันอยู่ในหัวแล้ว
ในหัวอยู่แล้ว อย่าให้หนูสอบนะคะ
อ่า
จะไหวทำไม ปิดปิดปิดเพลงพ่อ
พร้อม